นี่กำลังห่ออันนี้ใส่หวานที่เธอ
ใช่
ใส่หวาน มะพร้าว ถั่วคั่ว งา น้ำตาล อันนี้ใบเตย ปั้นเขาใส่ใบเตย เบิ่งผู้ห่อห่องามงามข่อยว่าสิมาเฮ็ดซอยเลาพะนะข่อยสิกล้าห่อหรือบัดนี้
แล้วหองามวะ
เออ
โอ้ยห่อซอยกันโลด
แต่นั้นเลยยังว่าเราหอบ่งามอยู่
บ่งามเดะนี่ใบตองอันนี้
แหลมคนแหลมต้องบ่แกง
ห่วยตัวต้องมาเห็นเฮาห่อกับแม่ไก่ปีที่แล้ว
เป้ละเป้ละ
สุดยอดเลยอะ
เพิ่นเราสิเอางัวมาให้เพิ่นเราแต่เสียดายคัก
เกียงหมูเกียงม้า ตึกปลา
อ่ะลองดูดิ
เสานี้ไม่อีกแล้วเด้อโอ้ยแต่ปัญหาหมอหุงยังมีคนติดตามหน่อยนะแค่ปัญหาตึกป่า
อืม
มาค่ะห่อขนม
อีสานมาหยอกหยอกหยอก
อืม
อีหยังก่อไก่
ฮะ
อีหยังก่อเธอว่าแต่ปรึกษาอิหยังก่อ
หมอกุ้ง
โอ้บ่ถ้าเฮ็ดถูกโฉลกดวงดี
เฮ็ดไปเฮ็ดมาเขาเปิดเขาเปิดตามองเห็นให้เอง
เฮ็ดสม่ำเสมอมันก็มีคนเบิ่งอืมอันนี้ของเราบ่บ่สม่ำเสมอเราคร้านเราก็บ่ลง
หมอกุ้งเราสม่ำเสมออยู่ดี
อืม
ยอดวิวเราเป็นล้านๆแหละ
โอ้ได้เงินหลายเดะน่ะแบบนั้น
อืม
เบิ่งเบิ่งตัวงัวเด้อค่ะ
แล้วเฮ็ดบ่เศร้าว่ามีหยังลงแล้วก็ลง
อืมเจ้าคือสิคิดฮอดคักนะคะ
เออ อืม
ขายยกคอกเลยแม่นบ่
เราก็เว้านำหมูนำหมานำเป็ดนำไก่ไปจั่งซี้ล่ะแล้วลงสิคนก็กดไลก์กดแชร์อยู่เดะ
อืม แม่นแล้วคันเจ้าเฮ็ดสม่ำเสมอเจ้าได้เงินบ่บัดนี้
เออ บ่แหล้วข้อย
เมื่อจะลง YouTube
ข้อยลงแต่อันนี้ซื่อซื่อข้อยก็
เดี่ยวบ่
บ่ข้อยบ่เฮ็ดหยังข้อยก็
โอ้ลงธรรมดาอืม
โพสต์ธรรมดาเออ แต่ว่าคนก็เข้ามาเบิ่งหลายข้อยโพสต์ดอกจานดอกงิ้วดอก
อืม อืม
มีนำทุ่งนั่นแหมคนก็ว่าออนซอนเดะคนก็มากดไลก์กดแชร์ซื่อซื่อ
เออ
แม่ได้เห็นแต่จ๋าโพดอยู่งัวยังจังซี่น่ะ
อืม เออ
โอ้เราเฮ็ดก้อนใหญ่โพดบ่นี่
เออ
โอ้คำตาเหลือกเลยตัวนี้ของข้อย อันใดก้อนใหญ่ๆคำตาเหลือกแม่นของแม่นของข้อยฮะก็พอเป็นอยู่แต่ว่ามันแฮ่งมันบ่งามแหม
เออบ่งามก็บ่ไปโลด
ก็พอทน
บ่ได้กินใบตองดอก กินแต่ขนมพุ่นน่ะงามปานใดก็แกะกินคือเก่านั่นล่ะ
แต่ว่าใบตองดีกว่าเที่ยว เที่ยวที่เราเฮ็ดปีกายนี้อยู่ พอทนอยู่เดะ
บ่ปีกายตัวก็ได้มาแม่นบ่
มาเรามาทันเรามาทันเข้าพรรษาเรามาทัน อั่น ข้าวประดับดินข้าวสาก แต่ว่าเราเราอยู่บ่ฮอดออกพรรษา
เออ มาทุกปีอยู่ตั่วหนิ
มาอยู่
พาแบกเห็นแบกสะดุ้งอยู่เดะเนาะปีกายเนาะ
เออ ปีกายมาสองต่าว
เด้
มารอบ มารอบแรกเดือน เดือนกรกฎาถึงเดือนตุลาปลายตุลามาสามเดือนพู้นน่ะ
อืม อืม
บัดนี้กลับคืนมาอีกเดือนธันวาพาลูกมาเดะบัดนี้ลูกปิดเทอม
ผัวนี่มามาอยู่เทื่อหนึ่งแล้วแม่นบ่
มาเลามาสองเทื่อแล้วอืม
เด้
ถ้าเลาบ่ยากงานว่าสิพาเลามาอีกอยู่ แต่ว่าต้องเอาไว้ให้เลาว่างอีหลี เพราะว่าเลามีคิวไปหลายเลาอยากเมือหาแม่เลาอังกฤษเลาก็บ่ทันได้ไปแหมเฒ่า
อืมพักร้อนเลาหลายอยู่ดอก
หลายอยู่แต่ว่างานมันน่ะนะ
งานก็หยุดบ่ได้แม่นบ่
เออ งานนั้นก็ไปเที่ยวต่างประเทศยังกลับเข้าห้องมา อ้าว จัดการเรื่องงานก่อนค่อยเซาเลยซั้นดอก
อืม
ห่าลางเทื่อจนว่าสูนให้เลา
บ่มีเวลาพักแล้วติ
แต่ว่า ความรับผิดชอบมันหลายมัน มัน มันถิ้มไว้เราก็ให้งานเลาเดินจั่งซี้นะ
อืม
เอ้ เพิ่นว่าบ่ได้กินใบตองว่านะ คันซั้นเราก็ห่อ เอาโลดว่าแต่มันอยู่แม่นบ่
แม่น
เป็นตาไส้หลายเว้ยเราว่า
ไปหลายแล้วเราเฮ็ดหลาย
ยายไก่เฮ็ดขนมแต่ละเทื่อนี่ไส้เหลือ
ใส่เรืออีหลี
เอาไปแหย่ไว้นำตู้เย็น
ว่าสิเฮ็ดหน่อยๆได้ขวหน่อยๆได้คือคือมาคนคันเขายังคืออาญะคือคือหล่นกะละมังแต่เดี๋ยวว่าสิเฮ็ดหน่อยๆบ่ได้
บักพร้าวครึ่งกิโลหนึ่งบ่นี่รึเธอขูดใส่อีก
แม่น คั่วเครื่องกิโลที่เลาเอามานั่นล่ะ
อ๋อ
ถั่วแหน่นิดหน่อยงาแหน่เออ
ใส่หั้นใส่นี่ลงไปมันหลายหลายจ้ะ
น้ำตาลแหน่
บักเนงบอกกูเฮ็ดพิซซ่าอีกว่าซั่น
โอ๊ยพิซซา
ว่ากูเฮ็ดหน่อยแนวแล้วเฮ็ดหน่อยแนวพอบอกแล้วเฮ็ดพิซซ่าอีก
อ๋อ เฮ็ดพิซซาเติมเด้
เออว่าใส่กู
อันตุลมถามว่าจะแล้วง่ายบ่จ่อย
อ่า
แล้วง่ายจั่งใดทั้งขนมไส้หวานทั้งขนมไส้เค็มทั้งข้าวต้มผัด
เฮ็ดไปขายนี่ติ
เออบักห่านี่ขนาดบอกแล้วเฮ็ดพิซซาอีกพุ่นน่ะแม่จ๋าแม่จ๋าเอิ้นอยู่หลังบ้านมึงสิตายตินี่มึงใกล้ตายแล้วมึงคือเอิ้นกูคักแท้มาบอกข้อยแหน่ใบเป้าไปเลยป๊าดโธ่มึงเฒ่าปานนี้มึงทันได้จักใบเป้าอยู่เออ
รู้จักใบเป่าอยู่
ว้ายเร็วเลยบักเนงเอ้ย
เออ ห่ามึงเอ้ยปล่อยมันพร้อมแหมสุดๆว่ามันเป็นมันเอาลูกฮ้องใส่ผู้ใดพุ่นน่ะเอาพ่อบักเหน่มันพ้นเผาแล้วมันยังแต่จักใบเป้าอยู่ซั่นน่ะ
มันยังมีใบเป่าอยู่ที่บ้านเราเดี๋ยวนี้
นี่นี่หลังบ้านประตูสมคือ
เออ แต่กี้เนาะ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแต่กี้ได้ไปเก็บใบเป่ามาเล่นของเรือน
หน่อยได้เลย
เออ
น้อย อยู่นั่นล่ะหลังบ้านยายนางแต่กี้อืม
เอาใบ เอาใบเหย้ามาดัดผม
อืม
งาใบเหย้ามาดัดผม
ง่าบักงิ้วบ่นี่เนาะ
เออเฮาแฮ่งผมกูดเนาะพากันเด็ดมาเป่าแต่กี้เนาะกินบักตะกบแหมมันบ่มีของหวานบ่มีอาหารคือคุมื้อนี้เนาะ
เออ มันบ่ได้หรูหราหมาเห่าคือสมัยนี้
เออ กิน
หากินบักตะกบหากินบักเย็นแล้วก็ไปหน้าเฮียนนั่นหน้าไอ้
เออ
น่ะ
บึ้ง
นายายดี
ยายดีบัก
แม่นบ่ฮึ
แมนบักเย็นบัก
แม่น
ต้นบักเย็นอยู่เถียงนาเลาเนาะ
เมียงดุก เออบักเมียงดุกย่างผ่านหน้าเรื่องได้สอง
เออ แต่กี้ก็กินบักเย็นเนาะแต่กี้เนาะ
อืม
คุมื้อได้กินบักเย็นก็ได้กินอยู่นำตลาดพู้นบ่
กินตลาดแหล้วเขาเก็บมาขายเฉย
เออ
อ่าอาบน้ำแล้วมีแห้งบ่ลูก
บ่ทันได้ป้อนหยังไปน่ะ
ป้อนนี่พ่อจะกินข้าว
บ่ ยายพาได้กินหยังไปน่ะ
กินข้าวเปียกหาข้าวเปียก
กินข้าวเปียก
โอ้
ให้กินมื้อหันน่ะ
เออต้องดูแลทั่วถึงกันเด้มื้อวานได้กินข้าวนำเราสองยกเด้อ
หายใจอิ่มแล้วคันได้กินข้าวเนาะ
อืม ยกอันเออยกแรกกินแกงเส้นยกที่สองพวกตัวไปตลาดเนาะนอนยำขนมเก็บๆพี่พาหิวข้าวบ่หิวอยู่มันมีหยังวะ
ได้หยังกินละรอบสอง
รอบสองก็ได้ผัดอันเด้
โอ้อันอาหารไทยเรา
ผัดขิงแกงเออ
กินซ้ำดมแล้วห้อยเรากินเพราะเขา
อืม
ศึกษาเลยน้ำคนดีดีซะพ่อยาเราเอิ้นเอาแต่เราหั่นล่ะใช่น้ำคนดี
เอามากินแลงต่ออยู่เมื่อคืน
กินแล้วแล้วเราก็โอ้มาละอาบน้ำสระผมมานั่งเตยเว้ยแต่ไม่แห้งแล้วพี่พามีแห้งอยู่ตัดผมมาแหลกตัดอยู่เหงาก่อนตัดจังน้อยแหน่มันยาว
ย้อมหยังตัดก่อนค่อยย้อมบ่แม่นติ
เออ
เดี๋ยวเราหาเวลาว่างๆแล้วแล้ววัดกันมื้ออื่นก่อน
อืม
อย่าย่อผมน่ะซื้อมาหลายตลบดอก
ถ้าเอาแป้งข้าวเจ้าผสมนิดหน่อยมันค่อยบ่หนืดแม่เฒ่า
ค่อยบ่เหนียวหลายเดะถ้ามีแต่ข้าวเหนียวมันหนืดโพด
แม่น เหนียวคักเออมันหนืด
เหนียวตุยเหนียวตุย
มันสิติดเหลือกไก่เรา
แม่นแกก็บ่ออกมันบ่ทึงทังทึงทังอยู่
เออ แกนไปตองมันสบายแต่กี้เนาะ
ติดเหลือกไก่
ใส่ไปทาง <laughs> แปลงไปทาง
สมัยแต่กี้ก็บื้อบื้ออีหลีเดะเนาะบื้อยามมันทุกข์มันบ่มีเนาะ
เอาง่ายๆเนาะ
อืมอันถามแม่เดะก่อนก่อนก่อนพ่อกับแม่ยังยังก็เลยถามเนาะเพิ่นก็มานั่งเบิ่งเราเฮ็ดซี้ล่ะเนาะอีพ่อมักข้าวต้มหยังในชีวิต
เออ
สิได้เฮ็ดถูกยามตายไปก็สิได้เฮ็ดใส่อั่น
แล้วมากระต้มยังเกาะ
เดี๋ยวเว้าสุดก่อนพ่อตู้กับยายมานั่งเบิ่งเอื้อยนะ
ยามห่อข้าวต้มเด้
ยามเพิ่นเว้าได้พวกเอื้อยก็เลยถามพ่อจะมักข้าวต้มหยังยามมันเจ้าตายไปข้อยสิได้ใส่ขันห่อแจกให้มันถูกพ่อมักข้าวต้มผัดพะนะยายเฒ่าขลาดขึ้นหือข้าวต้มผัดอย่าไปใส่แม่เด้อแม่บ่มักแม่ก็เอาข้าวต้มหมกพะนะ
คนละอย่างเลย
เออ เออโอ้ก็สิได้เฮ็ดสองอย่างไปตัวนี้ซั้นดอก
มักบ่คือกัน
เออวั่งหนึ่งได้ซื้อข้าวต้มผัดเดะ20บาทมาใส่ให้พ่อเพราะว่าเฮ็ดขนมหมก
อ๋อก็เลยซื้อเอาติ
เออซื้อมาใส่ห่อของเราแหม
ข้อยห่อมันคือตองเหลือเฒ่า
พับมาเฮ็ดเลิกๆพับหลายๆ
พับหลายมันก็บ่สุดแหมพับสองทบติ
บ่นี่แหมยามเฮ็ดจุกโลกสิแหมเฮ็ดเป็นเครื่องแหม้
โอ
นี่แหมเฮ็ดเพี้ย
โอ้
เพี้ย
มันยังบ่เหลือหลายเนาะโอ้สวยอีกแล้วซื่อบื้ออีกแล้ว
แม่น เพี้ย เฮ็ดจุกโลกหลายๆมันก็บ่ได้เหลือหลายแม่นบ่
อืม มันค่อยพอดีติ
แม่นเฮ็ด
เราเฮ็ดอัน
เฮ็ดจุกโลก
พับน้อยพร้อมเนาะ
แม่นเฮ็ดจุกโลกแหน่เราได้พับน้อยๆนึงน่ะ
โอเคสันดอกปี
เออ บอกกันไปละ
อืมเรือนบักเฒ่า
ความรู้รอบตัวแล้วเหรอ
อ้าวไม่สายเกินเรียนเนาะบ่เกี่ยวกับอายุ
อืม ยายจ๋าตะกี้เนาะบอกซุมหมู่บ้านนอกเนาะเจ้าคือเล่นเจ้าคือเล่นเฟซเป็นพะนะว่าแหม
เออ
โอ้ยบอกข้อยเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะข้อยก็ข้อยก็โพสต์เป็นข้อยก็ถ่ายรูปข้อยก็ลงโซเชียลไปเฮ็ดจั่งใดบอกข้อยแหน่เออ
คนเรามันอยู่ที่สนใจอยากเฮ็ดบ่เท่านั้นล่ะเนาะ
ยายน้อยเมียฝรั่งน่ะ เขาก็เฮ็ดเป็นวั่งเที่ยวมาหาเราน่ะ อ่าเพลงเมียตุพรหมู่น่ะคุมื้อเขาเก่งกว่าเรานี่เขาได้บายดู
เขาเฮ็ดดู
เออ ตัวนั้นเขาได้
อ่านเอาแล้วมัน เขาก็บอกวิธีเฮ็ด
ผัวนี่ก็เฮ็ดเป็นผัวนี่ผัวนี่บ่โพสต์หยังแต่ผัวนี่สิเบิ่ง YouTube เบิ่ง TikTok
ปานนั้นบ่ติ
เออ เบิ่งนิทานกล่อม
สมัยนี้คนอยู่กับโทรศัพท์คนก็อยู่ได้แล้วเนาะ
แม่น
TV เราบ่ค่อยเบิ่งเลยบ่ได้เบิ่งเลยอะ TV อยู่บ้าน
เบิ่งหนังเบิ่งหนังใด
นอกจากว่า
ละครเรื่องใดมักมัก
เออพ่อเฒ่าเลาสิเบิ่งหนังจั่งซี้นะ หนังที่เลาโหลดมาก็สิมาเปิด TV เบิ่งนี่บ่เปิดเบิ่งจักเทื่อ
ลูกนี่แฮ่งสิตกไกลติ
อืม
เลิกงานมาเข้าห้องปั๊บโลดล่ะติ
อืม เขามีโลกของเขา
อืม
ลูกเราเรียนหนักอยู่นี่เลา
อืม
ใกล้สิจบแล้ว แล้วก็มันก็สองปริญญาแหมเฒ่าเคี่ยวเข้าเคี่ยวเข้า
อืม เรียนเก่งพร้อมเดะเนาะ
เรียน เรียน เรียนเก่งฉลาด
อืม
โดยที่พ่อแม่บ่ได้คุม เราก็โชคดี
อืม
เราก็บุญหลายนำแนวจั่งซี้
อืมอืมอืม
แต่ว่าก็ห่าลางยามก็สิขี้คร้านแหน่
เฒ่าเอ้ย
พ่อแม่ก็สิได้
เฮ็ด ไปวัดสิบ
เออ
ไปวัดสิบร้อยเท่าสิบเท่าบ่เท่อเราป้อนข้าวใส่ปากพ่อเราคำหนึ่ง
แม่นอยู่
ตัวเฮ็ดนำพ่อนำแม่ตัวดี
พระที่บ้านเนาะ
ลูกตัวก็สิหมุนเออ
เพิ่นว่าพระที่บ้าน
หมุนนำเรา
มันสิปิดไว้
พระในบ้าน
กล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยน้ำว้าเพื่อนบ้าน เบิ่งต้นมันงามงามกอมันงามคัก เนี่ย เอามาห้อยไว้เรือนเจ้าของเพราะว่ามันเอนมาทางนี้ ก็เลยซื้อเพิ่น แต่ว่าบ่ทันได้ตกละตกลงราคาอยู่ เลี้ยงเอาบัดนี้เลี้ยงให้มันตึง มันบ่ทันตึง งามคัก อือใบตองก็งามห่อไส้หวานเสร็จเรียบร้อยค่ะ พักเบรกก่อน ถ้าห่อไส้เค็ม พักเบรกกินข้าวกัน ต่อด้วยข้าวต้มผัด
โอ้ใส่เบียร์เสียดายเนาะ
หนีหนีหนีหลายโนโนมุกหนีโหนโหนโน
เอาใส่แล้วก็ผัดใส่น้ำตาลใส่เกลือเท่านั้นเอื้อย เขาอยู่ที่ปากเท่านั้น
ผ่าแบบนี้บ่เธอ
แม่นจะเลี้ยงก็ได้เฒ่ามันสิเฮ็ดให้ข้าวต้มเรายาวโพด
เฉลียงแบบใด
เดี๋ยวเราสิบอก
โอ้ จั่งซี้
แม่น
โอ้ อันนี้มันสิยาวติ
แม่นสิเฮ็ดให้ข้าวต้มเรายาวแหม
โอ้ โอเค
ได้หลายพร้อม
ไว้วางค่อยแมะเอาติ
แม่นเฮ็ดบุญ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 แต่ว่าอันนี้นี่ก็สิบ่ปานใดเด้อบาดนี้
บ่พอปานใดหมายความว่าจั่งใด
สิห่อบ่งามคือจั่งอันนั้นปานใด
อ้อ
เฮ็ดหลายก็บุญหลายอะเนาะเอ้ยเนาะ
ห่อโลด
แม่น
เฮ็ดใจเรามาเก็บเราขนาดบ่ได้นอนเด้นี่
ขนมหวานนี่มัก คือไก่มักคุแนว
ไก่ชอบทำ
วัตถุดิบเกินล้นแม่นบ่
ไปอยู่พู้นก็พาเราเฮ็ดเดะ แต่กินก็บ่เท่าใดเดะ แต่มักเฮ็ด
กินบ่เท่าใดให้มาเฮ็ด
มีเพื่อนบ้านเป็นคนไทยบ่บัดนี้ มีบ่เฒ่า
คันสิสุงสิงก็มีอยู่แต่เราบ่ได้ไปสุงสิงกับเขาเจ้า
ติ อยู่ไผอยู่มันติ แล้วสำบายแม่นบ่เฒ่า
เราบ่มักไปวุ่นวายกับคน
เจ้าเชื่อบ่ แม่น
แล้วก็เราก็บ่มักให้คนมาวุ่นวายกับเรา
แม่นเรานี่ติ นอกจากสิมานี่กลับไปนา
อืมเท่านั้นติ
เราสิบ่ไปเรือนไผเรือนข้างข้างเคียงเคียงเราก็บ่ไป
มีธุระปะปังค่อยว่ากันแม่นบ่
แม่น อยู่นี่คันบ่มีงานเฮ็ดจ้างให้ข้อยมาข้อยก็บ่มาเด้อเออ
ก็บ่ได้มาติ
คือมาแบ่งภาระเลาแม่นบ่มาเฮ็ดเวียกให้เลาแม่นบ่
อืม
ข้อยค่อยมาสิข้อยมานั่งเล่นนำหมู่เจ้านั่น
นั่งเล่นซื่อซื่อนี่ข้อยบ่มีเวลาปานนั้นสิมานั่งเล่น
เออ ถ้าข้อยอยู่นั่น
หายใจถิ้มอยู่
ข้อยไปนาข้อยไปได้ทุกอย่างเวียกข้อย ถางโพนก็ได้ข้อยอัดน้ำก็ได้เกียร์ปล่อยเป็ดเล่นสบายอยู่สาเมื่อยข้อยก็นอนลงเปลนั่น
บ่บ่อึดแนวสิเฮ็ดแม่นบ่ ยามบักม่วงมีบักม่วงบ่เฒ่า
สุดยอดมีแต่ต้นบักม่วงต้นอันสาอยู่หั้นมีแต่บักม่วง
โอ้ ก็ยังว่า ก็ยังว่าเบิ่งอยู่ เหลียวเบิ่งอยู่
บักม่วงแก้วล้วนๆเด้อแม่นั่นเด้อ
ม่วงแก้ว
คือเป็นตาม่วนแท้ยามบักม่วงเป็นนั่น
แม่น สุดยอด เดี๋ยวสิเอามาสู่กินดอก
อยากกินส้มก็นอนอยู่นั่นน่ะนะ
บ่ได้ซื้อยาก แม่นม่วงแก้วตาลกระบอกซุมฟ้าลั่นฟ้าเลิ่นซุมเจ้าก็บ่ซื้อมาปลูก
ปลูกบักม่วงบ้านบ้านเรานี่แม่นบ่
เออ จ่อยๆเพิ่นปลูกบักม่วงอยู่สาใต้แม่เฒ่าได้สี่ต้นอ้ายเราน่ะ
เออ
จ่อยอ้ายสิได้กินบ่บ่ได้กินก็ตายซั้นตั่วซั้นดอก
เป็นหยังคือสิบ่ได้กินติ
เออย้านเจ้าของตายก่อนบักม่วงเป็นหมาก มานี่ปลูกบักพร้าวได้บัดนี้จ้อยบักพร้าวต้นนี้เป็นหน่วยพอดีได้ล้างหน้าอ้าย
โอ้ยไข้เนาะ
บักพร้าวต้นนั้นเป็นหน่วยบ้านควงถึงสองควงแต่อยู่ซื่อๆบักพร้าวต้นนั้นตายยากกันตลอด
อย่ามันย่านได้ล้างหน้าติบักบักพร้าวเลยชิ่งตายก่อนนั่นวะ
เออ เออตู้ลมจะเบิ่งดูนี่ซะดอกเป็นจั่งใดซะดอกจะบ่ได้ล้างหน้าอยู่ดอกมันตายแล้วซะดอกมันเป็นเคล็ดตัวจั่งใดก็ไปว่าจั่งซั้น
ไม่ค่อยลองนี่
อ่าลอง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 
หักหักหัวบ่
อืมเฮ็ดไปโลดบ่ได้
โอ้ใส่ซะเกินติ
เออบ่ได้กินจากตองดอก
ใส่ข้าวก่อน อุ้ยงามข้าวมูนงามงาม
เออ
สวยไหม
สวย
สวยข้าวมูนสวยมาก
ข้าวเคี่ยวงูไง
เออใช่ มันเป็นเม็ดยาวๆ
แล้วเราก็เอาเตยไปคลุกหน่อยหนึ่งหอมหอมใบเตยไหม
ว้าไอ้ยากเลยแม่
มื้อ มื้อนี้เราเราบ่สนใจเราย้านแต่เลาไห้ล่ะ
อ่า
บ่สนใจซะแท้เออ
ว่ากันสิปื้อปื้อปื้อปะตังใส่ใส่เฮาเฮ็ดให้เฮาเรียกร้องความสนใจ
แม่พาก็บ่เอิ้นใส่หลานจักเที่ยเดะมีเรา
สำบายเป็นหยังนะ
ใส่เนี่ยอืม
เออ จักได้กินแล้วสิล่ะพี่มาล่ะเดี๋ยวนี้โทรทัศน์กับ
เราได้เต็มที่เลยแม่นบ่
โทรศัพท์เออโทรศัพท์เราได้เต็มที่เลยเราได้เต็มที่เราบอกให้ได้ยินพร้อมเด้อเฒ่าเราบ่อ้ำๆอึ้งๆเด้
เว้าแล้วก็เราก็รู้เราก็ยอมรับความจริง
เออ เออแต่ก็ยังเฮ็ดงานอยู่เดะ
ถูๆไถๆไป
ตายแล้วเกลือเฮียใส่เข้มปานดังลิงขี้ดังลิงนั่นละใส่เข้ม อิ้วอิ้วอิ้ว
กล้วยน้ำว้า งามเนาะข้าวงามงาม
อืมอืมซิมดูเฒ่าซิมดู
เดี๋ยว
มันเป็นข้าวสุกแล้วนะ
เข้มปานใดก็บ่เข้มซิมปานใดก็บ่เข้มอืมอืมอืมอ่าเข้มก่อย
แซ่บพอดี
อืม
บ่หวานหลาย
เข้มก่อยเข้มก่อย
มันมันดีเนาะ
อืมบักม่วงมาใส่ก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วงเลยล่ะนี่
เออ ทุเรียนใส่กับข้าวเหนียวทุเรียน
อืม ได้เลยล่ะเพราะมันมูนเรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ้ยกินข้าวก็อิ่มมานี่โอ้อิ่มก็อยากเนาะคนนี้ก็ได้ยามอยากก็สั่นเย็น
ก็ยังว่ายามอิ่มคือจั่งสิบ่กินอีกจักเทื่อนี่
หม้อยละแบ่งเลยดิ
ขนมเฮาก็ดึงโดนแถวพ่อไปเนี่ย
เบิ่งแม่ตวงละเบิ่งเคยเบิ่ง
เช็กดู
ข้าข้าวต้มผัดนี่ใบตองอันอันสุกเอาเลยเด้อ
จ้า
เพราะว่ามันสุกแล้วเนาะ
เพราะว่าเขาสุกแล้ว
อันนี้จ้าก็ถือแล้วเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปปอกเบิ่งเดี๋ยวต้มไปต้มมาหมดมื้อหนึ่งหมดหวดคือยังแย่วงเด้
อ่า
หมดหนึ่งหมดหมด
อืม น้ำบ่ใส่ไปข้างเนาะไหมเฮียนเออ
ข้างใส่เตาเลยเนาะ
ไหมเฮียนลูกวือวือสามชั้นหมดมาเลยเนาะ
บ่
เออ นี่ถาดนี่สองชั้นกับถาด
โอ้คือคือคือเราตั้งไว้แล้วเรา
เราบ่เอาไฟน้ำใส่
เราบ่เบิ่งเลย
เออเราเป็นไฟลุกเฮียนใหม่สิเฮียนใหม่เฮียนเราเป็น
อ๋อ
ใส่เข้มนี่ก็ตักน้ำตาลนี่ได้คำว่าคำว่าน้ำตาลบ่ถึงกับว่าแซ่บเด้
บุญข้าวสากพี่น้องห่อข้าวต้มจ้ะ มาเฮ็ดบุญนำกันเด้
มาเข้มตลอดกับว่าแซ่บ
อ ทางภาคอีสานก็สิเฮ็ดคือกันหมดแหล้วเนาะค่ะเนาะ
ว่ามันกินหวานด้วยกัน